ขอเชิญเทพยดา
ในมหาชลธี
มหาชลธี
ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า
ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า
ขอท่านจงเมตตา
ท่านจงเมตตา
อนุญาตอุทกสถาน
อนุญาตสถาน
เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร
เป็นที่สถิตสถิและอังคาร
ของคุณกฤษดาพันลำไย
ของคุณกฤษดาพันลำไย
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ในพื้นสมุทรมณฑลนี้
ในพื้นสมุทรมณฑลนี้
ด้วยเทอญ
ด้วยเถิด
สาธุ ก็ขอแจ้งให้คณะเจ้าภาพนะครับที่ท่านได้ร่วมบริจาคซื้อที่ผู้วายชน จะใช้จำนวนเจ็ดเหรียญนะครับส่วนที่เหลือขอทำบุญ เอาทิศส่วนกุศล สร้างถนน เข้าสำนักสงฆ์ วัด เขาสามล้านอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรต่อไปนะครับตั้งจิตอธิษฐานด้วยกัน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล
ข้าพเจ้าขอตั้งจิต
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ส่วนนี้แผ่ไปให้ไกลไพศาล
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
บิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
คนเคยร่วมการงานการทั้งหลาย
คนเคยร่วมการงานการทั้งหลาย
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
เจ้ากรรมนายเวรและเทวัน
ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
สา